มาส่งของรอบเย็นแล้วครับ ตอนนี้บ่ายสามโมงครึ่ง ของหนึ่งถุง ในนี้มีสามกล่อง ก็ สองกล่องมีแปะ label ไปแล้ว คือวันนี้ปริ้น เอ สี่ แผ่นหนึ่งอะ เอ สี่ แผ่นหนึ่ง print label ได้สี่อัน ส่ง Shopee Express ไปแล้วอันหนึ่งเมื่อกี้เขามารับไปแล้ว แล้วก็เมื่อเช้าส่งไปแล้วกล่องหนึ่ง ตอนนี้จะไปส่งอีกสองกล่อง ที่มีแปะฉลากเอาไว้ ส่วนอีกกล่องหนึ่งเนี่ยออเดอร์เพิ่งมาเมื่อกี้นี้นี้เลย เพราะนั้น มาปุ๊บเราก็แพ็คส่งเลย เพราะนั้นสองกล่องก็จะ ยิงเลย drop off แต่อีกกล่องหนึ่งจะต้องเอาบาร์โค้ดที่เครื่องเรา อ่ะซอยนี้รถเยอะ <coughs> นี่อีกกล่องหนึ่งอยู่ตรงนี้ยังไม่ดำเนินการ โอเค เดี๋ยวไปกดที่ร้านนะ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆ วันนี้รู้สึกข้างนู้นรถเยอะนะ หนีมาเดินข้างซ้ายบ้าง แต่จริงๆข้างซ้ายไม่น่าเดินเพราะว่ารถมันอยู่ข้างหลัง เราจะมองไม่เห็น เนี่ยมาละ มอไซค์ โอ้โหรถยนต์ อือหือ สามล้อก็มา ผมว่ากลับไปเดินข้างนู้นเหมือนเดิมดีกว่า อ๋อแดดมันร้อนนี่นะ <laughs> เดินกลับมาอีกรอบ แต่ก็เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วนะ เริ่มมีลมหนาวแล้วตอนนี้ แต่กรุงเทพก็ยังแดดแรงอยู่นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็เงียบเหงา เพราะว่าตรงนี้อยู่ใกล้มอ ส่วนใหญ่จะเป็นหอพัก หอพักนักศึกษาแต่ว่ามอเองก็ยังไม่ได้เปิดเต็มที่ นักศึกษาก็ยังไม่ได้มาเนาะ คือมีมาแล้วบางส่วนนะ แต่ว่าบางส่วนก็ ไม่มา ไม่รู้ว่าเขาเรียนกันยังไงนะ น่าจะเรียนออนไลน์ ถ้าเรียนออนไลน์อย่างนี้ไปอีกสัก สองสาม ปีเนี่ย ผมว่า ทุกคนจะปรับตัวได้ ทุกคนจะรู้ว่าการเรียนออนไลน์ดี คือ ไม่ต้องเดินทาง นะฮะ แต่การทำงานออนไลน์น่ะไม่ดี เพราะว่า ทำงานเยอะขึ้น คือเมื่อก่อนเราทำงานได้แค่หนึ่งถึงสองอย่างนะเนื่องจากว่าติด การเดินทางการกินข้าว แต่พอทำงานออนไลน์เนี่ย ไม่ต้องเดินทาง บางทียาวๆเลยไม่ต้องกินข้าวนะฮะ ยกเว้นการเรียนบางอย่างนะมันจะเรียนออนไลน์ไม่ได้ เอาละผมถึงละ คนเพียบ
มาใหม่
รอบแรก ยี่สิบสามรอบสองยี่สิบสองแล้วเดี๋ยวมาอีก มีไหมคะ
มี
โอเคค่ะ
คนคนเดียวได้อย่างเงี้ยแหละ
อันนี้แปะใบมาแล้ว แต่ว่าอันนี้ขอสแกน
แต่ร้านน่าจะเที่ยงว่ะ แต่ร้านนั่นโอเคค่ะแต่แต่ไล่อะ มามอง กูบอกเลยแม่แม่แม่แปะหน้าซองมาคุณคุณบิดกระจายอะ
ขอบคุณครับ โอเค เสร็จสิ้นภารกิจ